อีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนต่างรอคอยโมเมนต์งานแต่งงานสำหรับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ เจ้าตัวออกมาอัปเดตเรื่องงานแต่งลั่นแล้วแพลนไว้เป็นฤกษ์นี้ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนต่างรอคอยโมนงานแต่งงานสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ และหวานใจคนสวยอย่างสาวยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันหลังจากมีการคุกเข่าขอแต่งงานกันไปสักพักใหญ่แล้วหลายคน จึงตั้งตารอให้ถึงพิธีวิวาห์ของทั้งคู่สักทีณเดชน์อัปเดตเรื่องงานแต่งพร้อมเผยฤกษ์ดี ล่าสุดพระเอกหนุ่มณเดชน์ได้ออกมาเผยถึงเรื่องที่หลายคนอยากทราบแล้วว่า เมื่อไหร่จะถึงวันแต่งงานของเจ้าตัว เพราะยังเห็นทั้งหนุ่มณเดชน์และสาวยาย่าอุรัสยาทำงานกันอย่างหนักหน่วงกันอยู่เลย ซึ่งหนุ่มณเดชน์ก็ได้เผยว่า ปีหน้าเราจะแต่งงานบอกย่าแล้วว่าหลังตุลาคมปีนี้เป็นต้นไปเราจะหนักมากๆเรื่องงานก็บอกให้เขาเข้าใจเขาก็บอกว่าพอ จะเดาได้แหละว่าเธอต้องเป็นอย่างนี้ว่ามันจะต้องหนักมากๆ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกย่นมาที่ช่วงท้ายปีหมดเลย ส่วนการรับงานรับไปจนถึงช่วงก่อนคริสต์มาส คืองานสุดท้ายที่จะรับยังโปรโมทธี่หยดสองอยู่ฟ้าจรดทรายจบธันวาคมนี้ มีโปรโมทธี่หยด และเดี๋ยวมีไปต่างประเทศอีกแค่นั้นปีหน้าก็แน่นกลับมาถ่ายละครเหมือนเดิมมีละครทางช่องสามแต่ยังไม่ได้ลง detail อะไรเรื่องงานแต่งปลายปีหน้าลุ้นกันเดี๋ยวมาบอกเดี๋ยวจะไปเรียนเชิญครับ